สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลลุงเรียกถ่ายคลิปนะคะ
ลุง
ลุงเรียกมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ มาเด้อ
ไม่ทันจับ
มาแล้วเด้อ
โอ้บ่ได้เอิ้นมาเด้อนั่นน่ะ
เอากับลุงเอิญมากับมาตัวเนาะ
ไปไกลๆเด้อ
โอ้ยอะไรหลายโถเว้ย
โอ้ลุงหว่างทำไมเอาขึ้นสูงจังลุงหว่างมันจะไม่ตกตีลังกาลงมาบ่ลุงหว่าง
ไม่เจ็บหรอก
โอ้ไม่เจ็บ
ไปเสียวคลิปกับมาเด้อ ไปสิกินข้าวกับมาเด้อลุงบอกแล้ว
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ รอหน่อยรอหน่อยลุงพันธุ์
รอแล้วมา
ระวังจะหมดก่อน
ปลาแดกเอานี่ ตอนปลาแดกเอานี่มาเพื่อนมาดูตอนปลาแดกนี่
บ่แม่น
โอ้เอาประเด็นมาสิ
เด้อ
อ่ะย่าชิ
เด้อทีนี้
เรียนเชิญย่าสิ
ทำไมตอนประเดกก็เขาโลงเนี่ยป้าป่าทั้งสูง
ตามหมู่บ้านบ่เบิดเลย
สามหมู่บ้านนี่เบิดเลย
ของเจ้าแล้วตัวนี้ เอินอยู่แต่หันกันเอินเด้อ
หยุดหยุด
ลุงเรียกกินข้าวแล้วนะคะ FC นะคะ
ผมก็ได้นั่งบังมัน
แล้วนั่งเลยเนาะ อยู่จากเสนอหน้าแล้ว
เฮลั่นครัวกลางลุงเรียกมาทำอะไร โอ้ยหัวทิ่ม
เอา
โอ้โห ผักกระดูน
เอาไว้ย่า
โอ้ยยังเอาโจ๊กเอาเอง
ทำไมก็ได้
วาง ลองจำเบิ่ง
จำไหน
จำเลย
จำตัวนี้บ่
จำเป็นโตก็ได้น่ะนะเออนะไม่ต้องเกรงใจจำเลยโตมันน่ะ
โอ้ยผมม่วงยังไม่กี่ไร่เนาะ
เดี๋ยวนี้นะคน
มันเป็นหมากกับเฮ็ดเนาะ เจ้าก็บอกเครื่องบดนะมาน่ะเจ้าที่เอาเครื่องบดมาให้ประดาดูได้บดกินมะม่วงเนี่ย
ได้เหรอ
เมื่อเราซอยจนว่ามุนนี่ลี่
โอ้แบบนี้ธรรมดาคนเลยเฮล
ไปเต็มปากอยู่นั่นน่ะ
ได้แล้วบ่จ้ะ
ยำแห้งหลายยำมันหลุดออกมาแล้ว
เอาลุงกิม บอกเจ้า
น้องจิมนะมาไหม
บอกลุงกิมลุงกิม
เอาไปทางหูลูกนะ
มันสุดยอดนะ
เนาะ ตัวไหนตับ
ไหน
ไปตรงกลาง
ผมมาเลยไหมนี่มานั่งนี่
มาลงพัน
เพิ่นมากินแล้วข้าว
ทอดที่บอกไข่เนี่ยทอดที่จะบอก
ส่วนกลางนี่
ทอดแล้วบอก
เอิ้นมาถ่ายคลิปบ่ได้เอิ้นมาเฮ็ดสร้างนั้นสร้างนี่อย่าสร้างหลาย เขากินจำนี่เขากินได้แล้ว
มาเลยเพื่อนนะ มาเลยเพื่อนนะ
ถามว่าไงนะทอดที่จะบอกไข่
มันยังเต็มจานบ่เห็นมันน่ะ มีคนกินอยู่บ่จะเบิ่งดู ไปเพิ่งจิ้มเมื่อกี้รำแรกน่ะ ไม่ ดีก็ไม่ติดปากอยู่ละมั้งเขาว่าน่ะ เอา
ละลายปิด
อันนี้ให้เบิ้งอันนี้นะ
กระดาษเลยเนาะก่อนเนาะ
ตอนประเดี๋ยวเอามาจะที่เลยนะ
บอก
โอ้ย
อ่อนละบาด
โอ้ เขาจะกินน้ำเยอะลุงเลย
อ๋อตัวประเด็น ย่าขอดูหน่อย
ลุงรักย่านั่นน่ะลุงรักย่า
สมเป็นสม ทำสมอย่างวะ
จ้า
แก้วของโปนะปะ ทำสมมันนี่รู้สมไปคน
ตอนมาเรียกมาเพื่อนเด้อ
เอาปลากระป๋องได้ใส่เด้อ
จะพิดกันเด้อเอาไปเบิร์ตโต
ไปปลาสลิดใส่ สมปิดเลย
จ้า
รับบ่ได้เลย อุ้ยบ่ได้เลยตั้งจำอย่างเดียว
แม่ผู้ใดเป็นคนจับ
เด้
โอ้นี่บอก
โอระดับ
สุดสุดสุด
ฝีมือระดับการ
งั้นกินแล้วเนี่ยมันหาคำมันนั่งถ่ายหน้าห้องน้ำหมดแล้ว ก็ถึง อปิอปิปู
ยังลง กำลังกินเด้อประดาแซ่บบ่ประดาว่า
แซ่ ขอย่านแต่ขอย่านแต่ขอยสำลัก
กินบะระบะน้ำเจ้าน่ะ
ยังบ่ทันแบบ
เอาไว้ใส่ เบิ่งดูนี่
มาแล้วนะคุณ
สถานการณ์
หลังหลังหลัง
มึงรู้ข้างหลังไปเอามากิน เอาขวดใหม่เต็ก
ดียัง
ยังบ่ทันไปเอา
โทรไปแล้วใช่ไหม
บ่ได้เนาะ
โทรมาบอกว่า
ฮะพวกติ่มน้องเจ้าเออตัวนั้นน่ะ
ไม่สบาย
เอาขึ้นมากินน้ำเขาได้ไหมติ๊บข้าวเราเสื่องกินกันก็ข้าวแซ่บๆแล้วเนาะ
รถผ่านได้เนาะ
ยันมังกรลุงวาง
รถผ่านได้นะครับ
ไม่หยัง
ข้าวเยอะค่ะตุ้มโฮมครัวกลาง
แม่คำใสล่ะนาน้ำท่วม
คุยเลยลุงวางเลยคุยเลย
นาน้ำท่วมไหม
ไว้จำเอา
จะสู้เป็นจะบ่
ก็แป๊บเดียวนาค่อย
สู้มาเก่งเป็นจะบ่
น้ำท่วมแป๊บ
ทำบุลุกปุ๊กปิ๊กบุลุกปุ๊กปิ๊กนะ
เห็นเราให้เคยแล้วก็เจอมาแหงเขา
ป่าเป็นโอ้ยมากินง่ายๆเลย
สวัสดีค่ะ
เจอมาแหงเขาเนี่ย
โอ้โหนี่
ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อให้ป้าคำสายด้วยนะครับป้าคำสายวันนี้ยังไม่ได้สักตัวนะครับเนาะ
มาเก้งกับข้าวพี่น้องเอ้ย
เทคนิคนะ
อันนี้ก็ เป็นอาหารคนเฒ่าครับคนอายุหลายแล้วเพิ่งกินมานี่ครับ
อย่าลืมอุดหนุนเสื้อนะครับนี่เสื้อลุง
เขาเลี้ยว
แสดงว่าแล้วยอมรับ
ป้าแตนแฟมิลี่เสื้อ
เขาแล้วบอก
แต่ว่าเอาไปม่อนขี้ตมมาหมดแล้วครับ
หลายตอน
ลุงตัวนี้ถอดมาไม่ต้องซัก
ตอนผมน้อยก็ยังกินกับข้าว
ซักไม่ออกแน่ๆเลย
เฒ่า
เต็มเลย
นั่นแหละได้ เนี่ย
กินกับเขา
โอ้ตากล้องตากล้อง
มา
ตาหวานกินแล้วตาหวานเลย
เขาเรียกว่าตาบอดแล้วลืม
ใครก็ตำมันอยู่ต้มต้มมันก็เลยโคตรทำทากินมุมเล่นนี่นะน้ำเลย
แรกเลยคุณลุงเลย
โอ้ยใจจริงมันจะค่ายแล้วเหรอว่านะ
ผมมาแบบนี้หรือ
โอ้ยขนาด
ถ้ามีหน่อไม้เนาะ
เนี่ยขนาดปลาร้าเข้มๆมันก็ยังกลายเป็นตุ่มปลาร้าสุ่มไปเลยเนี่ย
ย่ามีหน่อไม้ต้มไหมย่า โอ้ถ้ามีหน่อไม้ต้ม
กำลังเดินทางมาค่ะ กำลังเดินทางมาค่ะ
หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ใครเดินทางมา
พี่
โอ้
กำลังมา
เป็นทอดหมูครับ
น้ำไม่ท่วมเหรอเขาไม่ได้ช่วยน้ำท่วม
ทอดหมูเนี่ย
อ๋อมาทางต่อน้ำไม่ท่วมค่ะแต่ถ้าไปทางโน้น
เอ้า ทอดหมูครับ
หมู
น้ำท่วม
อ้าวเอาลุงวาง
โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
เอาลุงจิ้ม
เอ้า
กินข้าวน้ำเดียว
นะคะแบ่งทุกคนเนาะ
เพื่อ
น้อยก็แบ่งกันกินคนละน้อยนะ
ใส่ปากแม่มือยิบมือยิบสองนิ้วสองนิ้วเออ
จ้าขอบคุณหลายๆอู้หูน้องกินข้าวนี้ก็จะกินข้าวตอน
มีแถวอยู่ละยิบเอาแต่มันแข็งเลยนะแถวมีอยู่บ่
คืนเอาค่ะกระหล่ำ
คุยนะลุงวังอย่าจำคุย
บ่
จำเอาจำเอา
คุย
อุ้ยบ่ได้
จะบ้าย่อเลยได้สมก็บอกว่าสมได้
อุ้ยเลยนะเจ๊
มามันแซ่บเนี่ย
โอ้แจวหัวโป่งมาแล้ว
ส้มแซ่บ
แจวหัวโป่งมาแล้ว
เสียงคนนะคะมีกี่
ไอ
หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนมีห้าคนกินนี่เหมือน10คนกินแต่เพื่อน
มาเอง
เอามาเกงมามาเกงมาน่ะเกงเกงมาเกงเกง
มาเก้
เร็วเร็วเนี่ยมาเกงน่ะไป
ไข่ปลา
โอ้ใครจะไปรู้จักปลาเก้งเหรอ
ส้มโอ
ทางนี้ไม่รู้จักปลาเก้งเลย
เราก็มากินตัว
มาเก่งมาเก่ง
ลุงจำไม่ดูปลาเค็ง
เปงเสงเกงเล็งเงเสงเกง
โอ้แรงเสียงเก่ง
แปลว่าหยัง
ตามสบาย
ส้มโอ
แปลว่าหยังเบ้าเมื่อกี้นี่
มันเกงแปลว่ามันส้มโอ
นะคุณลุงจำไปเลยเอาเพื่อนเนี่ย
ปาบ
ลาบ
เอาไหม
เอา
โอ้เพิ่งรู้นะมาเก่งมาเก่ง
เพื่อนเอาไปเลยตอนมา
เพชรปานครับเหลือแบบนี้
โอ้ย
นี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้มาแล้ว
แบบบินไปเลยนะคะ
อันนี้ครูบาไทยครับ
ยะ
ว่า
ครูบาไทย
ไม่ยอม
แปลว่า
พันไม่ยอม
ไข่ปลาทู
จะทอดไข่มันไข่มันไม่พอดี
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ
จำไปแล้วนี่ก็เลี้ยวแล้วนี่
ปลาทูก็ยังทั้งตัว
ไป
ก็ระยะลุงหว่างยังไม่อิ่ม